อ่าไม่ใช่แค่แบรนด์นะคะเซเว่นเอ user ตัวจริงวันนี้ก็ต้องมา
อันนี้ใช่ ใช่ครับนี่คืองานเขาเรียกว่าอะไรที่ออกมาเจอพี่ๆสื่อทุกคนหลังจากที่เล่น สองสี่เก้าเก้า The Musical เสร็จนะครับก็ดีใจมากเล่นเสร็จผมก็ไปอยู่ญี่ปุ่นมาเลยแล้วก็ refresh ร่างกายสุดฤทธิ์แล้วก็กลับมาลุยงานต่อ
คือเบรกยาวไปเลย
เบรกไปห้าวันห้าวันนะครับแล้วก็จ้ะ
แต่ก่อนจะถึงญี่ปุ่นขอย้อนไปถึงเรื่องวันเกิดนิดนึงสำหรับไม่ได้เปิดวันเกิด
ได้ อ๋อใช่ <laughs> ใช่
มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไปฉลองกันที่ใน
ใช่โรงละคร
น้องๆเซอร์ไพรส์
ใช่น่ารักมากเลยคือคือเรียกว่ารัชดาลัยเป็นบ้านหลังที่สองในปีนี้ของผมนะคืออยู่ในนั้นตั้งแต่เช้าออกมาคือพระอาทิตย์ตกดินแล้วแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวันก็คือเราซ้อมเราเล่นเรากินข้าวนอนหลับอะไรเล่นยิมอยู่ในนั้นทั้งวันนะครับแล้วก็ ทีมทีมพี่บอยก็น่ารักมากพี่บอยเองก็แบบถือเค้กมาเซอร์ไพรส์เลยแล้วก็ องซอมนักเพื่อนนักแสดงทีมงานทุกคนก็แบบเหมือนตั้งใจเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันไม่ใช่เซอร์ไพรส์ธรรมดานะจริงๆ คือเขาคำว่ารัชดาลัยเขาก็จะมีความแบบต้องเซอร์ไพรส์อะไรเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
ละครเวทีเป็น feel แบบนั้นเลย
ใช่แล้วเราก็แบบ อ่ะมันเขาก็จะมีเตรียมนู่นเตรียมนี่กันอะไรอ่ะคือคือปกติเราอ่ะก็เตรียมทำกับคนอื่นนะแล้วแบบสนุกมากในการเตรียมในการหาแบบอะไรแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เออวันนั้นน่ะเป็นวันที่ผมซ้อมแล้วผมก็ลืมไปเลยว่า เอ้ยเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือเราก็ซ้อมแบบตามบทแดงใบเล่ของเราอย่างเงี้ยใช่แต่ว่ามันมันน่ารักมากเลยแล้วก็ ไม่รู้จะมีโอกาสอีกไหมที่แบบได้เป่าเค้กบนเวทีรัชดาลัยแล้วแบบ background เป็นแบบในโรงละครเวทีอย่างเงี้ย
ว่าไม่ได้เรียบง่ายแต่เล่นใหญ่แทนใช่ไหมครับสำหรับวันเกิดปีนี้
ใช่ประทับใจสุดๆเลยแบบขอบคุณทุกคนมากขอบคุณพี่บอยทีมเพื่อนทุกคนเลยมันอบอุ่นมากเลย
ห้าปี อายุยี่สิบเก้าปีเป็นยังไงบ้างครับมันแบบเปลี่ยนแปลงเยอะไหมฮะที่บอกว่ารัชดาลัยเป็นบ้านหลังที่สองสำหรับ
ใช่
ถือว่าได้ฉลองกับน้องๆกับคนที่เราได้ร่วมงานใหม่ๆด้วย
ใช่ ใช่คือมันก็เป็นแบบผมรู้สึกว่ามันเพิ่งเริ่มสนุกเองชีวิตเพิ่งเริ่มสนุกมากแล้วก็ก็เป็นบทบาทที่เป็นนักแสดงอิสระครั้งแรกนะครับแล้วมันแบบ มันสดใหม่มัน fresh มันมีพลังงานที่จะทำเหลือเกินแล้วมันมันตื่นเต้นมากพอเป็นละครเวทีอ่ะเอาอันนี้พูดตรงๆเลยนะยังไม่เคยบอกใครนะ การที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเพราะรู้เลยว่าตัวเองต้องคิดถึงละครเวทีมากๆแล้วก็ มันผูกพันมากๆเลยอ่ะมาวันนี้ยังคิดถึงทุกคนอยู่เลยเขาเรียกแล้วก็ได้พิมพ์ไปหาเพื่อนที่เล่นละครเวทีด้วยกันอ่ะเขาเรียกว่า theater sick เราก็แบบอุ๊ยเราเป็นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแบบมันคิดถึงไงมันผูกพันกันมากๆเลยแล้วมันมันพิเศษมากเลยมันไม่เหมือนการแสดงอื่นๆที่เราเคยทำมาก่อนนะครับ
คิดว่าเรา success ไหมคะกับการได้เล่นละครเวทีเรื่องแรก
ผมรู้สึกว่าผมทำเต็มที่ทุกวินาทีแล้วก็ผมรีดทั้งหัวใจจิตวิญญาณทุกอย่างเพื่อมอบให้คนดูใน ยี่สิบแปด กว่ารอบที่ผ่านมาแล้วก็ ผมมีความสุขมากที่ผมได้ซื่อสัตย์กับคำพูดที่มันออกจากปากและอารมณ์ของเราอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า มันคือแดงใบเล่ที่ต้องเราเราจินตนาการไว้ทั้งในบทดราม่าใน part ของคำเพื่อนในการทำงานและอีกอย่างที่ผมแบบภูมิใจกับตัวเองมากคือ เรื่องหุ่นของเราที่เราทำให้เป็นแดงใบเล่ในฝันของเราได้อย่างเงี้ยมันดีมากเลย
ให้กับตัวเองเลยไหม สำหรับเวทีนี้
โอ้แน่นอนมัน ผมเรียกว่าผมโชคดีนะได้มีโอกาสขึ้นไปอยู่บนรัชดาลัยแล้วเป็นบทที่เราแบบ ใช้คำว่ากระหายอยากเล่นมากอ่ะบทแดงใบเล่เนี่ยแล้วก็ได้เจอเพื่อนที่น่ารักอีกสี่คนได้เจอแม่โฉมได้เจอวัลภาอีกมันแบบ มันเกินฝันมากเลยแล้วเราเป็นคนที่ชอบในฐานะคนดูอ่ะแล้ววันหนึ่งเราได้ไปยืนอยู่บนนั้นน่ะได้โค้งคำนับต่อคนดูอ่ะมันขนลุกมากเลยอ่ะบอกไม่ถูกมัน ทุกครั้งที่ที่เล่นนะคือผมเอาจริงๆนะรอคอยวินาทีนี้แหละที่จะได้โค้งคำนับขอบคุณคนดูอ่ะแล้วมันได้พลังกลับมาแบบมหาศาลมากอ่ะใช่ใช่
ติดใจไหมละครเวที
ติดใจติดใจมากผมก็เลยแบบ ขอเอ่อบอกทีมไปเลยว่าถ้ามีโอกาสผมอยากมายืนตรงนี้อีกรอบครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ feedback จากพี่บอยมีโอกาสมาได้กลับมาเล่นอีกรอบนึงอย่างเงี้ย
คือคือรัชดาลัยเนี่ยจะมีแบบเท่าที่ผมแบบได้ฟังได้อะไรทุกคนจะแบบเฮ้ยคิดถึงละครเวทีแบบนี้แบบพัชรไซแบบเอ่อหลายๆเรื่องของเขาแบบพี่บอยก็จะดูในแต่ละช่วงที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ได้ยินโปรเจกต์ว่าเขามีโปรเจกต์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้คิวไปทำงานเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าถามความสมัครใจอ่ะผม
ผมได้ยกมือ
ผมทำด้วยใจเต็มร้อยเลยอันเนี้ยใช่ใช่
วันเกิดปีนี้ก็เลยไม่ได้มีเวลาซื้อของขวัญอะไรให้กับตัวเองเลยใช่ไหม หรือว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นของเป็นของขวัญที่เป็นทริปที่เรา plan ไว้
ก็ก็จริงๆของขวัญตัวเองก็มีแต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้บอกใครไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะใช่
คืออะไรนะ
ลองไปเปิดดูคลิปพี่บูมทาริสกินข้าวกับบูมดูครับ <laughs> ไม่กล้าพูดเลย
คืออะไร
เออมันนั่นแหละนั่นแหละไปดูไปดูคลิปกินข้าวกับบูมของพี่บูมทาริส
เห็นพี่หนุ่มเองก็มาแบบเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลย
ใช่แกขับรถมาหาตอนกี่โมงอะสองสามทุ่มอะน่ารักมากเลยแล้วแบบไงเล่นละครเวทีเสร็จยังพี่มีของจะให้แบบไปหาได้ไหมอะไรเงี้ยบอกว่าโอ๊ยพี่มาเลยรีบขับรถกลับบ้านอย่างเงี้ยแกน่ารักมากอะแบบ
ถูกใจไหมครับกับความพิเศษ
ไม่ใช่กระเป๋าไม่ใช่เออเป็นเออเขาเรียกอะไรนะ Apple Watch แกแกเห็นผมแบบออกกำลังกายแล้วก็เรามีการ จับเวลาเรื่องการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยแบบน่ารักอ่ะ
นางก็เป็นห่วงสุขภาพเราด้วย
ใช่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 น่ารักมากขอบคุณพี่หนุ่มมากเลย
เห็นว่านายก็ได้มิตรภาพจากละครเวทีมีการชวนน้องๆไปออกกำลังกายด้วย ไปวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ผมรักรักน้องทั้งสี่คนนี้มากเลยอะคือแบบ พอมันเป็นบทที่เป็นแบบแก๊งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรายืนกันห้าคนอ่ะมันจะเท่แค่ไหนอย่างเงี้ยเราย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ได้เจอกันครั้งแรกอ่ะ แล้วเหมือนทุกคนตกลงว่าแบบ ไปด้วยกันเข้ายิมด้วยกันกินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันมากเลยอะคือผมต้องขอบคุณน้องทั้งสี่คนน่ะคือไม่งั้นผมว่าผมไม่มีทางทำได้แน่นอนแต่อันเนี้ยมันมันเอากันทั้งทีมอะแบบมาดิมาดิอย่างเงี้ยแล้วมัน มันดีมากเลยแล้วก็เดี๋ยวมีแผนนัดกันไปเที่ยวนอกรอบอะไรกันอีกเงี้ย
ไหนๆผมก็ไปญี่ปุ่นเลย ซึ่งเป็นหลายๆทริปที่หลายๆคนยกเลิกแต่เราไม่ได้ยกเลิกถูกปะ
ใช่ เอาจริงๆตอนละครเวทีผมยกเลิกมาแล้วรอบหนึ่งนะใช่แต่ว่า แก๊งพี่โอ๊ตแก๊งพี่เพื่อนผมอะเขาไปกันเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นอะมันเขาอยู่กับสิ่งเนี้ยมาตลอดแล้วมีการป้องกันอะไรมาตลอดอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออรอบเนี้ย ได้ฟังแบบทุกอย่างมาแต่เราก็เสพข่าวนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่แบบ ผมเที่ยวอยู่แต่ทุกคนเป็นห่วงอะมีเรื่องเตือนภัยน้ำท่วมมีอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากเลยแต่จริงๆแล้วประเทศเขามีการป้องกันที่ดีมากๆและปลอดภัยมาก
ตอนที่นายไปไม่เจออะไรที่ตามพยากรณ์ที่เขาบอก
ๆไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
หวั่นอะไรตอนนั้นใช่ไหมแบบเที่ยวอะไรเงี้ย
ผมเสพผมเสพอาหารญี่ปุ่นเนี่ย มาตลอดสิบกว่าเดือนที่ผมคุมหุ่น มันจะไม่มีอะไรที่จะบล็อกผมจากการกินได้อีกแล้ว
แต่ว่าก็แบบเที่ยวได้ครบตามแผนที่เรากำหนดไว้เลยป่ะเพราะว่าคนแบบอาจจะน้อยลง
<laughs> ทุกอย่างเลยครับ ใช่ใช่ครับทุกอย่างเลยครับได้ได้อากาศก็ก็ดีช่วงไปแบบแดดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก็ happy ครับผมมีความสุข
ถือว่าได้พักผ่อนเต็มที่เลย
เต็มที่ครับเต็มที่ครับกลับมาเดี๋ยวไปเอ่ออาทิตย์นี้ผมมีวิ่งฮาล์ฟมาราธอนที่พัทยาแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเวิร์กช็อปสำหรับงานต่อไปแล้ว
พี่ขอยกเลิกแป๊บหนึ่งย้อนถาม ยกเลิกทริปนี่คือเสียหายไปเยอะไหมอะ หรือว่ามันจำเป็นต้องไป จอง
คือจริงๆจองไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยแหละแก๊งแก๊งรถพุชพุชได้ของผมเนี่ยแหละ
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่า เรามีหน้าที่ของเรื่องละครเวทีแล้วถ้าเราไปแล้วเราเป็นอะไรมาผมว่ามันไม่คุ้มกันเนี่ยผมก็เลยเลือกงานหน้าที่ของเราก่อนแค่นั้นแหละครับ
แต่ก็ถือว่าเต็มอิ่มได้เจอเพื่อนๆได้กินของที่เราไอ้นี่
ขึ้นมาหลายโลแล้วตอนนี้
แล้วอย่างนี้ต้องกลับไปลีนเหมือนเดิมไหมครับเพราะว่านายเห็นว่านายวิ่งแบบฟิตหุ่นค่อนข้างจะหนักด้วย
<laughs> ใช่ ใช่แต่ว่าเหมือนพอผมทำงานกับร่างกายมาแล้วมันก็รู้สึกว่าโอเคเรารู้รูทีนรู้รู้รู้ระบบแล้วกลับไปมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้เครียดกับมันมีความสุขกับมันแล้วอย่างเงี้ย
ครับช่วงนี้ก็จะได้เห็นหน้าบ่อยขึ้นแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าละครเวทีจบแล้ว
ใช่ใช่ได้ออกจากบ้านได้ <laughs> ออกจากโรงละครแล้วเพราะที่ผ่านมาคือแบบพอเสร็จงานแล้วมีวันว่างหนึ่งวันเงี้ยเราก็แค่อยากนอนดูทีวีนอนนิ่งๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้ก็คงได้ได้ได้เจอกันบ่อยมากมากขึ้นแล้วครับ
แล้วละครล่ะครับที่แฟนๆคิดถึงหลังจากเป็นอิสระจะได้เห็นโอกาสเล่นร่วมงานกับทางช่องวัน
มีครับผม อุ้ยเอ่อไม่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 พูดว่าช่องวันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังบอกไม่ได้ <laughs> ยังบอกไม่ได้
แต่มีละคร
แต่มีมีโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเปิดครับผมแต่ เขายังไม่ให้บอกครับ
แต่ว่าถือว่าประเดิมใช่ไหมประเดิมกับ
<laughs> เขายังไม่ให้บอก <laughs> ผมไม่รู้พูดได้เปล่า
ไปแล้วอะไลฟ์สดไปแล้ว
อ๋อเหรอตายแล้วแต่ก็มีโปรเจกต์ใหม่ที่เดี๋ยวกลับมาละเนี่ยกลับมาจากการวิ่งของผมแล้วก็เดี๋ยวเริ่มเวิร์กช็อป
เออ
ผมเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวครับตอนนี้
เนื้อหอมไหมครับ
อะไรนะครับ
เนื้อหอมไหมแบบว่ามีหลายค่ายแบบชวนไป เฮ้ย หอมอยู่หอมอยู่
<laughs> ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเอออยากร่วมงานกับเราอย่างเงี้ยเราก็ดูคิวดูอะไรทุกอย่างลงตัวผมก็ยินดีทำงานกับทุกที่เลยครับผม
อืม
ภาพยนตร์อะไรเอ่ยอะไรอย่างงี้เข้ามา
มีครับมีครับมีมาเรื่อย
อาจจะได้เห็นเราเลย
ๆใช่ใช่ก็รู้สึกว่ามันเราอยากได้บทที่แบบเราสนุกอ่ะอย่างแดงใบเล่อะมีอะไรให้เราแบบ ได้ได้ทดลองได้แสดงอะไรแล้วผลแล้วมันมันมากแล้วแบบเออเราเรา happy มากเลยต่อไปนี้ก็ดูบทที่แบบเออถ้าคิวเราได้เราอยากทำงานขอบคุณทุกคนที่มอบโอกาสให้อย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสช่วงไหนเราก็ทำอันนั้นเลยครับ
บทต้องเป็นแบบเปรี้ยวอย่างเงี้ยเหรอครับที่เราอยาก
อ๋อไม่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 ต้องไม่ไม่ได้หมายความว่าแบบรูปแบบบทต้องเป็นยังไงถ้ามีโอกาสที่ดีแล้วแบบเราสนุกกับงานนะผมรู้สึกว่าเราเอาความสุขเรื่องการทำงานมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตเนี่ยตอนนี้
ก็คือโฟกัสงานเป็นหลัก
ใช่ใช่มันมัน happy มากๆเลยแหละเออได้เจอเพื่อนที่ดีได้เจอได้เจอคนทำงานได้เจอแบบเวลาดีๆแล้วมันเรามีความสุขกับมันอ่ะมันมันมันไม่ได้ขออะไรจากชีวิตนี้อีกแล้วแค่นี้แหละ
จะมีไปออกทริปกับเพื่อนเพื่อนพี่น้องพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับ <laughs> เดี๋ยวมีอีกเดือนเดือนหน้าเนอะเดือนหน้าเดือนหน้า อันนี้จองคิวมาหลายเดือนแล้ว <laughs> พอพอจบจากละครเวทีก็พยายามแบบไป hang out กับเพื่อนให้ได้ทุกกลุ่มเพราะว่าที่ผ่านมาเราเบี้ยวหมดเลยเราแบบไม่ได้ไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้อะไรก็โฟกัสแต่หน้าที่ของเราคุมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนช่วงนี้พี่หนุ่มเขาป่วยบ่อยพี่นายเป็นห่วงขนาดไหนเพราะว่าเป็นแบบหัวหน้าทริปเลย
ใช่โทรคุยกันตลอดเป็นเป็นห่วงแล้วก็ในกลุ่มของผมก็จะแบบถามอาการแกตลอดอย่างเงี้ยแกก็สู้สุดชีวิตเลยตอนนี้คือแบบรีบพักผ่อนรีบหายดีอะไรเงี้ยแล้วก็
พี่นายบอกให้เขาเบาลงเรื่องการจัดรายการแล้วเขาบอกเขาเครียดเดี๋ยวเลยทำให้เขาป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ผม support พี่ผมสุดฤทธิ์คือแกอยากทำอะไรแกมีความตั้งใจอะไรก็ผมแบบ
เสมอ
support พี่ตลอดแต่ว่าเราก็จะถามแบบทุกคนก็จะเป็นห่วงแกหมดอะแต่แกก็พยายามดูแลร่างกายพักผ่อนให้พอกินอาหารให้ครบออกกำลังกายอะไรเงี้ยแกก็ดูแลตัวเองดีอยู่
บอกแต่ไม่อยากไปออกรายการเนาะ
<laughs> ไม่ไม่แกอยากออกแกอยากออกแกอยากออก
แล้วแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่เราฝากถึงที่แฟนๆคิดถึงที่เราหายหน้าไป
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่แบบส่งกำลังใจในช่วงแบบละครเวทีแปดเดือนที่ผ่านมามันแบบมันดีมากๆเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนในโรงละครนะครับมันเป็นแบบยี่สิบแปดรอบที่แบบมันที่สุดในชีวิตที่เกิดขึ้นเลยนะครับก็ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณที่ส่งกำลังใจแล้วก็มีความคิดถึงกันครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ